สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูเออีกแล้วในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยครั้งที่สองของเราแล้วนะคะ จากที่ผู้ปกครองส่งภาพการเรียนออนไลน์และผลงานการทำใบงานมาให้ครูดูนะคะ ครูรู้สึกประทับใจและมีกำลังใจในการสอนมากๆเลยค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ เมื่อวานเราได้ทบทวนพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์กันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเปิดคลิปแล้วฝึกออกเสียงพยัญชนะ และสระให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อย่างที่ครูบอกไว้ค่ะ ว่าเราจะเรียนกันในเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ง่ายให้กับนักเรียน ครูมีคลิปเพลงไตรยางศ์อักษรสามหมู่ มาให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ นักเรียนฝึกร้องตามไปด้วยนะคะ เพราะในคลิปจะมีเนื้อเพลงให้นักเรียนได้ฝึกร้องด้วยค่ะ เราไปฝึกร้องเพลงกันเลยนะคะ
ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ หนูหนูควรจำให้ดี ร้องเพลงฝึกจำเร็วรีสูงต่ำกลางมีรวมสี่สิบสี่ตัว แยกได้อย่างไรให้ชัวร์แยกได้อย่างไรให้ชัวร์อักษรทุกตัวมีบ้านของมัน ไปดูอักษรกลาง อักษรกลางสมาชิกมีน้อยกระจอยร้อยเก้าตัวเพื่อนเกลอท่องจำให้ดีนะเออท่องจำให้ดีนะเออไก่จิกเด็กตายบนปากองเอ๋ยอีกสองตัวท่องไว้ให้เคยอีกสองตัวท่องไว้ให้เคยจะดาปะตักเผยจำให้หมดเก้าตัว ไปดูอักษรสูง อักษรสูงหมู่นี้มีสิบเอ็ด วลีเด็ดช่วยหนูจำที พี่เศรษฐีฝากขวดของลือสีใส่ถุงให้ฉันท่องแล้วฝึกจำให้มัน ท่องแล้วฝึกจำให้มันเพราะสิบเอ็ดตัวนั้นคืออักษรสูงเอ่ย ไปดูอักษรต่ำอักษรต่ำมีมากถึงยี่สิบสี่จำไว้ให้ดีมีต่ำเดียวต่ำคู่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัด งูใหญ่นอนอยู่ณริม วัดโมลีโลกเป็นตำเดียวสิบตัวเหลือตำคู่อีกสิบสี่ตัวเหลือตำคู่อีกสิบสี่ตัวท่องให้ชัวร์ดูพร้อมพร้อมกันชอช้างซอโซชอเชอชอช้างซอโซชอเชอคอควายคอคนคอระฆังตีดังทอนางมันโทรมาตามทอผู้เฒ่าไทยถามทอทหารมาทำไมทอทงตอบแทนทันใดมหาพอพานฟอฟันพอสำเภาตัวสุดท้ายไม่เบาฮอนกฮูกบินเข้าครบยี่สิบสี่เอ่ยอักษรสามหมู่นี้ที่ควรรู้หนูหนูจำได้ไหมเอ่ยท่องจำให้คุ้นเคยไตรยางไทยเอ่ยจำง่ายนิดเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเพลงและฝึกร้องแล้ว พอจะตอบครูได้ไหมคะว่า อักษรสามหมู่ แต่ละหมู่จะมีพยัญชนะกี่ตัวคะ ลองตอบครูดูนะคะ อักษรสูงมีกี่ตัวคะ คำตอบคือ สิบเอ็ด ตัวค่ะ ต่อไป อักษรกลางมีกี่ตัวคะ คำตอบคือ มีเก้าตัวค่ะ สุดท้าย อักษรต่ำมีกี่ตัวคะ คำตอบคือ ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ ลำดับต่อไปเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ครูมีคลิปความรู้เกี่ยวกับไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ ให้นักเรียนได้ศึกษากันต่อนะคะ เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
น้องๆทราบไหมครับว่าไตรยางศ์นั้นมีความหมายว่าอย่างไร ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็น สาม ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ โดยอักษรสามหมู่ประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ แล้วทราบหรือไม่ครับว่าเราแบ่งอักษรสามหมู่เพื่ออะไร คำตอบก็คือ การแบ่งอักษรเป็นสามหมู่ ก็เพื่อประโยชน์ในการใช้ในการผันคำ ทั้งนี้เพราะอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างกัน ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้น ติดตามได้ในหน้าถัดไปครับอักษรสามหมู่แบ่งได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง อักษรสูง อักษรสูงคือ พยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงสูงทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผันเสียงวรรณยุกต์ให้ไปในแบบเดียวกัน อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอเสือ สอฤษี หอหีบ เทคนิคการจำอักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน สอง อักษรกลาง พยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงกลางทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อผันเสียงวรรณยุกต์ให้เป็นไปในแบบเดียวกัน อักษรกลางมีเก้าตัวคือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เทคนิคการจำอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง สาม อักษรต่ำ พยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงต่ำทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อผันเสียงวรรณยุกต์ให้เป็นไปในแบบเดียวกัน อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวคือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูก เทคนิคการจำอักษรต่ำ เพชฌฆาตเฒ่า ใช้โซ่ใหญ่ ฟาดธงรูปนกฮูก ล้มครืนในงานพานยักษ์ ที่วัดโมลีโลก
หลังจากดูคลิปแล้วนักเรียนเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่าคะ วันนี้ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ และสามารถนำไปใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยค่ะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ เป็นใบงานเรื่องอักษรสามหมู่ค่ะ หน้าแรกนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำสัญลักษณ์ล้อมรอบตัวอักษรสามหมู่ตามที่กำหนดนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ส่วนหน้าที่สองนะคะ ก็จะให้นักเรียนเติมพยัญชนะอักษรสามหมู่ให้ถูกต้อง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่เพิ่มเติมกันอีกนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย